สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับศิลปินเพลงลูกทุ่ง ท่านหนึ่งกันให้มากขึ้นค่ะ เออบางคนอาจจะคุ้นชื่อคุ้นเพลง แต่เราจะลองมองให้ลึกลงไปกว่านั้น ท่านนั้นก็คือ คุณต๊ะ กิตติศักดิ์ ไชยชนะค่ะ ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากเอ่อเนื้อหาในชีวประวัติต๊ะ กิตติศักดิ์ ไชยชนะนะคะ เราจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้เขาเป็นศิลปินที่น่าสนใจ เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจตัวตนเขามากขึ้นค่ะ เอกลักษณ์แล้วก็เส้นทางของเขาด้วย มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ประเด็นแรกสุดเลยทำความรู้จักพื้นฐานกันก่อน เขาคือใครมาจากไหนคะ
ครับผม ถ้าข้อมูลเบื้องต้นเลยนะครับ ชื่อจริงคือกิตติศักดิ์ ไชยชนะ เกิดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็คือปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็จุดที่น่าสนใจมากๆเลยคือ ภูมิลำเนาเดิมครับ เขาเป็นคนอำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ๋อ สุราษฎร์ธานี ภาคใต้เลยนะคะ
ใช่ครับ ภาคใต้ครับ
ตรงนี้มันสำคัญยังไงคะ นอกจากว่าเป็นบ้านเกิดเฉย
เออสำคัญมากเลยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่บอกว่ามาจากไหน แต่มันเป็นเหมือนรากฐานเลย ทั้งวัฒนธรรม ภาษา การเติบโตที่สุราษฎร์เนี่ย มันมีส่วนมากๆครับ ในการหล่อหลอมสำเนียง วิธีคิด หรือแม้แต่มุมมองบางอย่างที่มันสะท้อนออกมาในเพลงเขาด้วยนะครับ
ๆ อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่าพื้นเพเนี่ยไม่ใช่แค่ฉากหลังเฉยๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเขาเลย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วในแง่เส้นทางอาชีพของเขาล่ะคะ เขาเข้ามาในวงการเพลงลูกทุ่งได้ยังไง แล้วก็ยืนอยู่ตรงจุดไหนของวงการคะ
ครับ เขาเป็นที่รู้จักในฐานะศิลปินเพลงลูกทุ่งนะครับ แล้วก็เอ่อจุดสำคัญในอาชีพเลยก็คือการได้เข้ามาอยู่กับค่ายแกรมมี่โกลด์
แกรมมี่โกลด์ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เลยเหรอคะ ค่ายใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ ค่ายใหญ่มากในวงการลูกทุ่งบ้านเรา การได้อยู่ค่ายระดับนี้เนี่ยมันมีความหมายนะครับ ไม่ใช่แค่มีสังกัดเฉย
อืม หมายความว่ายังไงคะ การอยู่ค่ายใหญ่มันส่งผลอะไรกับเขาบ้าง นอกจากเรื่องชื่อเสียง
ๆ แน่นอนครับ เรื่องการเข้าถึงคนฟัง การยอมรับในวงกว้าง อันเนี้ยชัดเจนอยู่แล้ว แต่ที่ผมว่าน่าสนใจกว่านั้นคือ การที่ศิลปินที่มีพื้นเพ มีอัตลักษณ์ชัดเจนจากภาคใต้แบบเขาเนี่ย สามารถเข้ามาอยู่ในระบบค่ายเพลงกระแสหลักได้ มันเหมือนเป็นการพิสูจน์เหมือนกันนะครับว่า อัตลักษณ์ของเขาหรือสำเนียงใต้ที่เขาใช้เนี่ย มันไม่ใช่ข้อจำกัด แต่กลับเป็นจุดแข็ง เป็นจุดเด่นที่ทางค่ายเองก็มองเห็น
น่าสนใจนะคะ ปกติเราอาจจะคิดว่าเข้าค่ายใหญ่อาจจะต้องปรับตัวเยอะไหมคะ ให้เข้ากับตลาดส่วนกลางมากขึ้นอะไรแบบนี้
คือกระบวนการทำงานก็คงมีแหละครับ การปรับจูนกัน แต่ถ้าดูจากผลงานที่ออกมาโดยเฉพาะเพลงที่ดัง ๆ ของเขาเนี่ย เอกลักษณ์ตรงนี้มันยังชัดมาก ก็แสดงว่าอาจจะหาจุดที่มันลงตัวกันได้ หรือไม่ก็ทางค่ายเองก็มองว่า เนี่ยแหละ คือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง คือจุดขายเลย
อืม จริงด้วยค่ะ ในยุคนั้นศิลปินลูกทุ่งก็เยอะมากมาก
ใช่ครับ เยอะมาก การจะเด่นขึ้นมาได้ต้องมีอะไรพิเศษจริง ๆ ซึ่งสำหรับคุณต๊ะ กิตติศักดิ์เนี่ย ผมว่าสิ่งนั้นก็คือสำเนียงการร้องเนี่ยแหละครับ ชัดเจนมาก
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องสำเนียงใต้นี่คือสิ่งที่คนจำเขาได้มากที่สุดเลยใช่ไหมคะ อะไรที่ทำให้มันโดดเด่นขนาดนั้นคะ มันต่างจากลูกทุ่งทั่วไปยังไง
ใช่เลยครับ อันนี้คือ keyword สำคัญเลย ปกติแล้วเพลงลูกทุ่งกระแสหลักส่วนใหญ่ มักจะใช้สำเนียงหรือการออกเสียงแบบภาคกลางใช่ไหมครับ ที่เราคุ้นเคยกัน
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
แต่การที่คุณต๊ะ กิตติศักดิ์ใช้สำเนียงใต้แบบ ชัดๆเลย ชัดเจนมากๆในการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ย มันเหมือนกับ เออ เป็นการนำเสนออะไรที่มันแตกต่างออกไปเลย
มันสร้างสีสันใหม่ ๆ ขึ้นมา
ใช่ครับ สีสันที่แตกต่างจากขนมเดิมๆพอสมควรเลยครับ
แล้วลักษณะเด่นของสำเนียงใต้ที่ว่าเนี่ย พอมาอยู่ในเพลง มันส่งผลต่ออารมณ์เพลงหรือการสื่อสารยังไงบ้างคะ
อืม ถ้าให้ลองวิเคราะห์ดูนะครับ สำเนียงใต้เขามีเอกลักษณ์นะ การออกเสียงสระบางตัว การลงน้ำหนักคำ มันต่างจากภาษากลาง พอเอามาใส่ในเพลงลูกทุ่งเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่แบบว่าจริงมากยิ่งขึ้น
จริงเหรอคะ ยังไงคะ
อาจจะฟังดูซื่อๆหน่อย ตรงไปตรงมา ซึ่งมันก็เข้ากันดีนะ กับเนื้อหาเพลงลูกทุ่ง ที่มักจะพูดเรื่องรักเรื่องความรู้สึกบ้านๆชีวิตคนธรรมดาอะไรอย่างนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกอย่างคือมันสร้างความรู้สึกผูกพันกับคนฟัง โดยเฉพาะคนใต้ด้วยกันเอง จะรู้สึกว่า เฮ้ยนี่เสียงบ้านเรา วัฒนธรรมเรา แต่ในขณะเดียวกัน คนภาคอื่นก็รับรู้ได้ถึงความแปลกใหม่ เออ มันมีเสน่ห์นะ ไม่เหมือนใคร มันเลยไม่ใช่แค่ร้องเพลงครับ มันคือการนำเสนอตัวตน วัฒนธรรมผ่านเสียงเพลงไปด้วย
ฟังดูแล้วลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องสำเนียงนะคะ มันเชื่อมโยงไปถึงวัฒนธรรมความรู้สึกเลย แล้วเรื่องการยอมรับล่ะคะ การใช้สำเนียงที่แตกต่างขนาดนี้ ตอนแรก ๆ มีอุปสรรคบ้างไหมคะ พอจะมีข้อมูลไหมคะ
เออ ในชีวประวัติอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นเป๊ะๆนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการนำเสนออะไรที่มันแตกต่างมากๆในวงการกระแสหลัก มันก็มีความท้าทายอยู่แล้วละครับ อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ คนฟังจะเปิดรับไหม จะเข้าใจหรือเปล่า แต่สุดท้ายเพลงเขาฮิตมาก ความสำเร็จของเพลงดัง ๆ ของเขานี่แหละ คือคำตอบที่ดีที่สุดแล้วว่า คนฟังจำนวนมาก เปิดใจรับ และก็ชอบในสิ่งที่เขาเป็น
แสดงว่าผู้ฟังเพลงลูกทุ่งเองก็เปิดกว้างพอสมควรนะคะ
ครับ อาจจะเป็นส่วนนั้นด้วย หรืออาจเป็นเพราะตัวเพลงเอง ทั้งเนื้อหาทำนองมันดีมากพอ ดีพอที่ทำให้คนฟัง เออ อาจจะไม่คุ้นสำเนียง แต่ก็ชอบเพลง ชอบเสียงร้อง ชอบเอกลักษณ์ตรงนี้ไปเลย
ค่ะ พอพูดถึงเพลงฮิตแล้ว ช่วยยกตัวอย่างเพลงที่ทำให้คนรู้จักเขาในวงกว้างเลยได้ไหมคะ เพลงไหนที่แบบเอ่ยชื่อปุ๊บ แฟนลูกทุ่งร้อง อ๋อเลย
โอ้ แน่นอนครับ สองเพลงที่ถือเป็นลายเซ็นเขาเลยนะ ก็คือวอนขอให้รอ สี่ ปี
อ๋อ เพลงนี้ดังมากค่ะ
ครับ แล้วก็อีกเพลงฝากใจใส่ซอง สองเพลงนี้ผมว่าอยู่ในใจแฟนเพลงมายาวนานเลย
วอนขอให้รอ สี่ ปี ชื่อเพลงก็บอกเรื่องราวเลยนะคะ การรอคอยในความรัก แล้วพอร้องด้วยสำเนียงใต้ มันเป็นยังไงคะ เสริมอารมณ์ไหม
เสริมเลยครับ เสริมมากๆ เนื้อหาเพลงมันพูดถึงการต้องจากคนรักไป อาจจะไปเรียนไปทำงาน แล้วก็ขอให้รอตั้ง สี่ ปี
พล็อตคลาสสิกเลยนะคะ
ใช่ครับ คลาสสิกมาก แต่พอถ่ายทอดด้วยน้ำเสียงด้วยสำเนียงของคุณต๊ะเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคำสัญญาที่หนักแน่น แบบจริงใจ อาจจะฟังดูทื่อๆ ซื่อๆหน่อย แต่ก็เต็มไปด้วยความมั่นคงแบบที่คนอาจจะนึกถึงภาพลักษณ์คนใต้นะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทำนองเพลงก็ติดหูด้วยนะคะ
ใช่ครับ ทำนองก็เป็นลูกทุ่งยุคใหม่หน่อย ผสมผสานเมโลดี้ติดหู แต่เสียงร้องกับสำเนียงนี่แหละครับ ที่ทำให้เพลงนี้มันแตกต่างจำได้ทันที
แล้วเพลงฝากใจใฝ่ซองล่ะคะ อันนี้เป็นยังไง
เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงที่ตอกย้ำสไตล์เขาชัดเจนครับ เนื้อหาก็ยังเป็นเรื่องความรัก การสื่อสารความรู้สึกผ่านจดหมาย ฝากของไปให้
ธีมเข้าถึงง่ายอีกแล้ว
ใช่ครับ แต่การร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานี่แหละ มันทำให้เพลงมีเสน่ห์ ฟังปุ๊บ รู้เลย เสียงคุณต๊ะ กิตติศักดิ์ ทั้งสองเพลงนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ ว่าการเอาอัตลักษณ์ท้องถิ่น คือสำเนียงใต้เนี่ย มาผสมกับเพลงลูกทุ่งที่เป็นที่นิยมทั่วประเทศ มันสร้างผลงานที่สำเร็จได้ แล้วก็เป็นที่รักของผู้ฟังได้จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องจำกัดแค่คนฟังภาคใต้
ถ้ามองภาพรวมเส้นทางเขา จากเด็กหนุ่มสุราษฎร์มาเป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์มีเพลงฮิตทั่วประเทศด้วยสำเนียงใต้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวงการเพลงหรือตัวเขาเองบ้างคะ
โอ้ บอกหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยนะ คือพลังของความเป็นตัวของตัวเอง ความเป็น originality หรือ authenticity ในยุคที่อะไรๆอาจจะคล้ายกันไปหมด การมีจุดยืนที่ชัดเจน แตกต่าง มันกลายเป็นจุดแข็ง คุณต๊ะ กิตติศักดิ์เนี่ย เขาไม่ได้พยายามลบสำเนียงใต้เพื่อเข้ากระแสหลักนะ แต่เขาใช้มันเป็นจุดเด่นเลย
ใช้เป็นเครื่องมือสร้างสรรค์เลย
ใช่ครับ อย่างที่สองคือมันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัว การผสมผสาน เขาไม่ได้มีแค่สำเนียง แต่เพลงเขาถูกแต่งถูกเรียบเรียงมาอย่างดี มีคุณภาพการผลิตตามมาตรฐานค่ายใหญ่ มันเลยเป็นการผสมผสานระหว่างรากเหง้าทางวัฒนธรรม กับความเป็นมืออาชีพในวงการเพลง
ลงตัวมาก ๆ
ครับผม และอย่างที่ สาม มันอาจจะสะท้อนความเปิดกว้างของวงการเพลงลูกทุ่งไทยเองด้วยนะ ที่เริ่มให้พื้นที่กับความหลากหลายทางภูมิภาค วัฒนธรรมมากขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่แบบเดียวสำเนียงเดียวเหมือนเมื่อก่อน
ฟังดูเป็นการเดินทางที่น่าสนใจ แล้วก็มีความหมายมากนะคะ ไม่ใช่แค่ดัง แต่เป็นการยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเป็นด้วย
ใช่ครับ มันคือการหาจุดลงตัวระหว่าง สิ่งที่ฉันเป็นกับสิ่งที่ตลาดต้องการ ซึ่งเขาทำได้ดีมาก แล้วก็กลายเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจเลยครับ ว่าความเป็นท้องถิ่นหรือ local identity เนี่ย มันก้าวสู่ระดับประเทศหรือ national stage ได้ยังไง โดยที่ไม่เสียเสน่ห์เดิมไป
แล้วถ้าคนฟังที่อาจจะเพิ่งเริ่มฟังเพลงเขาหรืออยากเข้าใจเขามากขึ้น ควรจะเริ่มตรงไหน หรือมองหาอะไรเป็นพิเศษในเพลงเขาดีคะ
นี้ลองตั้งใจฟังดีๆ ฟังรายละเอียด สำเนียง การออกเสียง แล้วก็ลองจับความรู้สึกที่มันออกมา อาจจะลองเทียบกับเพลงลูกทุ่ง สำเนียงกลางทั่วไปก็ได้ จะเห็นความต่าง ความมีเสน่ห์ชัดขึ้นเลย
เป็นการฟังแบบเจาะลึกขึ้น
ครับ หรืออาจจะลองหาเพลงอื่นเขาฟังเพิ่มด้วยก็ได้ ดูว่านอกเหนือจากสำเนียงแล้ว มีมุมอื่นในดนตรี ในเนื้อหาที่น่าสนใจอีกไหม การทำความเข้าใจศิลปินคนหนึ่ง บางทีมันก็เหมือนค่อยๆ ปอกเปลือกหัวหอมเข้าไปทีละชั้นนะครับ
เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยค่ะ ช่วยให้การฟังเพลงมีมิติมากขึ้นจริง ๆ เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของคุณต๊ะ กิตติศักดิ์ ไชยชนะกันมาพอสมควรแล้ว จากข้อมูลที่เรามี พอจะสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็โดยสรุปนะครับ เราได้เห็นภาพของศิลปินลูกทุ่ง ชื่อกิตติศักดิ์ ไชยชนะ หรือคุณต๊ะ ผู้ที่มาจากสุราษฎร์ธานี แล้วก็สร้างความโดดเด่นในวงการด้วยการใช้สำเนียงใต้ที่ชัดเจนมากๆ ในการร้องเพลง ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์สำคัญของเขาไปเลย
ค่ะ จุดเด่นเลย
ครับ การได้เข้ามาอยู่ในสังกัดอย่างอย่างแกรมมี่โกลด์ก็เป็นอีกก้าวสำคัญที่ช่วยให้ผลงานเขาเข้าถึงคนฟังในวงกว้างได้มากขึ้น แล้วเพลงฮิตอย่างวอนขอให้รอสี่ปี กับฝากใจใส่ซอง ก็เป็นเหมือนบทพิสูจน์ความสำเร็จของสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้
ใช่เลยค่ะ
ที่สำคัญก็คือการเดินทางของเขาเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงพลังของความเป็นตัวเอง แล้วก็การผสมผสานอัตลักษณ์ท้องถิ่น เข้ากับมาตรฐานการผลิตของวงการเพลงกระแสหลักได้แบบ น่าสนใจมากๆครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการวิเคราะห์แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกวันนี้ทำให้เราเข้าใจคุณต๊ะ กิตติศักดิ์ ไชยชนะมากขึ้นจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่รู้จักชื่อ รู้จักเพลงฮิต แต่เห็นถึงบริบทความสำคัญของเขาในวงการเพลงลูกทุ่งไทยด้วย
ยินดีครับผม แล้วก็ เอ่อก่อนจะจบกันไปนะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดนิดหน่อย หรืออาจจะเป็นประเด็นให้ลองไปสำรวจกันต่อก็ได้นะครับสำหรับผู้ฟัง
ได้เลยค่ะ
ลองคิดดูว่านอกจากกรณีของคุณต๊ะ กิตติศักดิ์แล้วเนี่ย พวกอัตลักษณ์หรือสำเนียงท้องถิ่นอื่น ๆ จากภาคต่างๆ ของไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นเหนือ อีสาน หรือแม้แต่สำเนียงย่อยๆ ในแต่ละภาคนะครับ มันมีบทบาทหรือมันส่งผลต่อความหลากหลาย ความรุ่มรวยของวงการเพลงไทยโดยรวมยังไงบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
มีศิลปินคนอื่น ๆ อีกไหม ที่นำเสนอเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของตัวเองออกมาได้โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นแนวลูกทุ่ง สตริง หรือแนวอื่น ๆ ก็ตาม แล้วการนำเสนอเหล่านั้นมันสร้างสีสัน สร้างแรงกระเพื่อมอะไรกับภาพรวมดนตรีไทยบ้างไหม การลองคิดประเด็นพวกนี้อาจจะทำให้เรามองเห็นคุณค่าของความหลากหลายทางวัฒนธรรมในบ้านเราได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ชวนให้คิดต่อยอดไปได้อีกเยอะเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ